สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ หลายวันเลยนะครับ ก็คิดถึงเพื่อนๆ ทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ผลงานก็เริ่มน้อยลงนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่ น้ำมันแพงนะครับ พอน้ำมันมันแพงปุ๊บเนี่ย การใช้จ่ายเนี่ยก็คือก็ต้องลดน้อยลงแล้ว ตอนนี้ในส่วนของอมือใหม่หลายๆคนเนี่ยอยากจะเล่น อยากจะเล่นฮอนะครับ ก็อาจจะทำให้การตัดสินใจเนี่ยอาจจะต้องยากลำบากมากขึ้นนะครับ เพราะว่าของทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่ หลายๆอย่างก็แพงกันไปหมดเลยนะครับ แม้แต่เฮลิคอปเตอร์นะครับ ราคาก็อารมณ์อะไรต่างๆ ก็ก็เพิ่มก็ปรับขึ้น เช่นเดียวกันนะครับ ก็อยู่ยากขึ้นนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ ก็ ช่วงนี้ก็จะมีงาน นะครับ ก็ตัว สามแปดศูนย์ เข้ามานะครับ ตอนแรกเป็นสาม blade นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสอง blade ละ นะครับ เปลี่ยนเป็นสอง blade ละ แต่ว่ากล่อง เอช วัน เนี่ยก็คือ กำลังดำเนินการสั่งสั่งใหม่อยู่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะต้องเอาออกนะครับ แล้วก็มี ตัว สี่ห้าศูนย์ แอล ก็ลูกค้ารู้สึกว่าจะยกเลิกแล้วนะฮะ ก็ไม่ทำ ลำนี้ก็เลยเดี๋ยวจะต้องส่งกลับไปให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะมาพูดมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของ อ่าทำอย่างไรนะครับ ฮอเราถึงจะบินนิ่งนะครับ คือฮอเนี่ย เวลาที่มันบินนิ่งๆนะครับ เราจะรับรู้ได้เลยว่าฮอเนี่ย อาการมันนิ่ง คือเราตาเรามองฮอเนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับว่า เวลาที่มันบินนิ่งๆอ่ะ มันจะบินยังไง ไอ้ความหมายของคำว่าบินนิ่งๆเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามันบินนิ่งๆอยู่กับที่ แล้วเราแทบจะไม่ได้บังคับรีโมทไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คำว่าบินนิ่งๆเนี่ยหมายความว่าฮอเนี่ย มันบินแล้ว mechanic เนี่ย คือมันเป๊ะ คำว่า mechanic มันเป๊ะเนี่ยหมายความว่า พอมันบินแล้วมันไม่สั่นนะครับ หรือที่เขาเรียกกันในวงการว่า vibration นะครับ vibration เนี่ยก็คือ มันเป็นการสั่นสะเทือนของฮอนะครับ เวลาที่เอาง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจคำว่า vibration นะผมจะยกผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า มันคืออะไร อย่างเช่นสมมุติ เราขับรถยนต์นะครับ ด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วพวงมาลัยของเรามันสั่น นี่แหละครับคือ vibration vibration ก็คือการไม่สมดุลนะครับ ทุกอย่างไม่สมดุล พอมันไม่สมดุลปุ๊บมันเกิดการเหวี่ยงที่ไม่สมดุลที่ไม่สมดุลทำให้เกิดการสั่น การเหวี่ยงที่ไม่สมดุลก็ง่ายๆเลยนะครับ อย่างเช่นเบลดเนี่ยสองข้างเนี่ย น้ำหนักไม่เท่ากัน พอน้ำหนักไม่เท่ากัน พอมันเหวี่ยงไปปุ๊บเนี่ย หมุนหมุนหมุนไปนะครับ มันก็จะสั่น ถูกต้องไหมครับ เพื่อนๆลองคิดคิดภาพตามนะครับ vibration เนี่ยใช้กับภาษาของ อาร์ ซี ที่เกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์นะครับ หรือมันก็จะเป็นเครื่องบินปีก หรือไม่ก็โดรน อะไรที่มันลอยอยู่กลางอากาศนะครับที่ ที่ลอยอยู่เนี่ย แล้วมันมีอาการ vibration ก็คืออาการสั่นนั่นแหละเขาถึงเรียกว่าฮอบินไม่นิ่ง นะครับ เราจะแก้ไขยังไงนะครับ วิธีการแก้ไขให้ฮอมันบินนิ่ง ก็คือเราก็ต้องหาว่า มันมีจุดบกพร่องตรงไหนที่มันทำให้เกิดการสั่นสะเทือนนะครับ เราก็ต้องมาดูที่การหมุนนะครับ จุดที่หมุนมันก็จะมี head นะครับใบพัด ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ชุดหาง ใบพัด นะครับ มีแกน tail หางหลัง มีตัว ลูกปืน นะครับ ลูกปืนก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ เกิด vibration ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าลูกปืนบางทีมันคลอนนะครับ หรือมันแตก มันก็จะเกิด vibration นะครับ เพื่อนๆหลายคนคงเข้าใจแล้วนะครับว่า vibration คืออะไรนะครับ Spindle main shaft นะครับ เกิดการคดงอ เกิดการคดงอเกิดจากสาเหตุอะไร ก็คืออาจจะทำอาจจะเป็นที่ว่าฮอเราบินตกนะครับ บินตกแล้วเนี่ย ไอ้ของพวกเนี้ยพอมันกระเทือนกระแทกเข้าไปมันก็จะเกิดการคดงอ นะครับ เหมือนรถเราอย่างเงี้ย รถเราไปชนปุ๊บ มันก็ต้องมีพังถูกไหมครับ อ่า ชนกับอีกคันนึง มันก็มันก็จะภาพมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็อาจจะไฟหน้าแตก คาสซีหัก หรือว่าคดหรืออะไรอย่างนี้นะครับ นี่แหละคือการคือความเสียหายที่ ที่ที่อ่าที่รถชนกันนะครับ ฮอก็เช่นเดียวกันก็เกิดความเสียหายจากการตกนะครับ การตกกระแทกพื้นแต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะทำให้ฮอมันเกิดความเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆน่ะจะต้องเข้าใจเลยนะว่า คำว่าบินนิ่งๆเนี่ยมันหมายความว่าอย่างนี้นะครับ แล้วว่าในส่วนที่มันไหลซ้ายไหลขวา ไหลหน้าไหลหลังหางไม่อยู่บ้างอะไรบ้างเงี้ย มันก็ มาจากสาเหตุก็คือพวกชุด servo นะครับ servo ของเราเนี่ยมันอาจจะล้าหรือมันอาจจะ ประสิทธิภาพของมันก็คือมันไม่ดีนะครับ หรืออาจจะใช้งานมานานแล้วนะครับ มันก็ทำให้ servo เนี่ยมันเกิดการล้าเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้น คำว่าบินนิ่ง กับ บินดีนะครับ ความหมายเนี่ยคือมันจะแตกต่างกันนะครับ นะครับบินนิ่งก็คือฮอมันไม่มีอาการสั่นใดๆทั้งสิ้น ส่วนในเรื่องของสไตล์การบินเนี่ยมันก็ต้องไปดูในส่วนของชุดไฟ นะครับ เฮลิคอปเตอร์บังคับเนี่ยเป็นอะไรที่แบบยุ่มหยิมมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องมองให้ขาดนะครับว่าฮอของเราเนี่ยที่มันบินไม่ดีเนี่ยมันมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับ แล้วก็ฮอมือสองนะครับที่เราจะ เอ่อไปซื้อนะครับกับคนอื่นนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจากในกลุ่มสนามเดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะต้องดูให้ดีๆด้วยนะครับว่าฮอของเราเนี่ย ที่เราไปซื้อมาเนี่ย มัน มีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ vibration นะครับในเรื่องของอชุดไฟ นะครับซึ่งมีเพื่อนหลายๆคนเนี่ยส่งรูปมาให้ผมดู แล้วก็ถามผมว่าพี่เอกโอเคไหมครับฮอลำนี้ ซึ่งผมไม่สามารถการันตีได้เลยนะครับว่าฮอลำนั้นน่ะสภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เห็นกับตา การที่เพื่อนๆหรือว่า พ่อค้าเนี่ย หรือคนที่ขายฮอเนี่ยให้เราเนี่ยเขาทดสอบโดยการบิน นะครับบินแบบว่าบินแบบฮอปเดินทางแล้วนะฮะ บินนิ่งๆให้เราดูแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้เราดูอย่างเงี้ย มันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าฮอบินนิ่งหรือไม่นิ่งเพราะว่าการถ่ายคลิปให้เราดูเนี่ย เราเห็นในคลิปเนี่ย เราจะรู้ว่ามันนิ่งแต่จริงๆแล้วถ้าเราเห็นกับตาเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันมันนิ่งหรือไม่นิ่งนะครับ เราจะรู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะซื้อฮอมือสองจากใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราจะต้องดูว่า ชุดไฟมันเป็นยังไง บินได้หรือเปล่า นิ่งไหมนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องสังเกตให้ดีๆมีหลายคนโทรมาถามผมนะครับเกี่ยวกับฮอมือสองเนี่ยเยอะมากนะครับ ผมก็เลยวันนี้มาทำคลิปเพื่อที่จะมาบอกเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องการเลือกซื้อฮอมือสองนะครับ ผมก็เลยต้องมาเข้าประเด็นในส่วนของ mechanic ฮอ vibration นะครับแล้วก็ การสั่นสะเทือนอะไรอย่างเงี้ยบินนิ่งไม่นิ่งจะดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวในคราวหน้าเนี่ย ผมจะมาขยายความอีกทีนะครับว่าฮอที่บินนิ่งๆเนี่ย มันจะต้องมีปัจจัยหรือว่าองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับแล้วทำไงทำยังไงถึงจะให้เราทำยังไงถึงจะให้ฮอเราบินนิ่งๆนะครับ นะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆที่สนใจอยากจะรู้นะครับ เกี่ยวกับฮอที่บินนิ่งๆอ่ะเราต้องทำยังไงบ้างนะครับในคราวหน้าเดี๋ยวมารับชมนะครับสำหรับในวันนี้ ก็ สำหรับคอนเทนต์นะครับฮอมือสอง vibration เพื่อนๆหลายหลายคนอาจจะต้องเข้าใจแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเกี่ยวกับ การทำยังไงให้ฮอเราบินนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ไม่นานหรอกนะฮะอาจจะไม่เกินสองวันนี้แหละเดี๋ยวผมไปหาคำตอบมาให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนฝากกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ